นะจ๊ะแม่จ๋าแว่นทองมาหารับไว้ได้ไหมอยากให้เจ้าอยู่เป็นคู่ของใจไม่เหลียวนั่นรับรัก
รัก ต่อ
ขอเพียงให้เธอนั่นรับรักไม่ต่อ
กูไม่รู้
ขอเพียงเวลาไม่นานนักให้คนมาจากว่ารักนะเออ
เออ ไอ้บ้า
โอ้
ไอ้เออเสียงดัง ฮัลโหลสวัสดีครับ
โอ้ ย
อ่ะฝากไว้เลยแล้วกันนะครับ
ฝากครับ
ฝากไว้ก่อนฝากไว้แล้ว
Ossan's Love Thailand นะครับผม
ใช่ เมื่อกี้ก็คือเพลงเป็น โอ เอส ที ซึ่งขับร้องโดยคุณ
ใช่ เอิร์ธพิรพัฒน์วัฒนเตตริ <laughs> ขับร้องด้วยกันนี่แหละ
ไม่ใช่เพลงนี้
เอาเพลงนี้เพลงนี้
เพลงนี้
ก็ได้ร้องเองนะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ไปฟังดูอีก ไม่เกิน
ไม่ไม่ไม่บอกอ่ะ
ไม่บอก
ผมเผลอมาพรุ่งนี้เลยก็ไม่รู้
ไม่รู้ ก็เพราะว่าไม่รู้มันจะออกตอนไหนนะครับ
เออก็ไม่รู้ไม่บอกหรอกนะเออ
ขอเพียงให้เธอนั่นรับรัก
รัก
ทุกคนจะได้ได้ยินได้ยินสำเนียงอ่าสุพรรณบุรีไม่นิดหรอก
สุพรรณนิดนิดปะ
และปะไม่นิดเลย
ข้อเพียงอะไรวะ
ขอเพียงให้เธอนั่นรับรัก
น่ารับรัก เราว่าอะไรต่อนะ
ขอเพียงเวลาไม่นานนักอืข้าม
ไม่นานนัก ขอ
ขอเพียงให้เธอไม่นั่นรับรัก
คอย
เอาอยู่เดี๋ยวลืม โอ
อ่ะท่อนฮุกอ่ะท่อนฮุกอ่ะท่อนฮุกไปเลย
้ นะ ได้ไหม
ได้ไหมเข้าใจเอาหน่อยนะ
ได้ไหม
ไปต่อ
อย่าได้ก้องควันก้องใหญ่จะจะจัดให้ไว
ไหว
แต่ตอนนี้
จะพอไหม
เรื่องไหน
ถามหน่อยมา ฟังปะ
เขา ทันตดเมื่อกี้นี้
เอาเป็นว่าวันนี้แบบ เอ
ตดอ่ะ
อ เอ้ย
อะไรนะ เอามาดีก่อนมาดีก่อนมาดีก่อน
ทำไงดีเออไป
มาดีก่อนเออ
อ๋อ
ฟิลเตอร์หลุดจ้ะแค่ให้ฟิลเตอร์หลุด
ทำไงดีทำไงดีอย่า
ดีดีนี่
อย่าแกเอาหน้าแกก่อนเอาหน้าแกก่อน
อืม นี่นี่ได้มันได้แล้ว
ได้ไหม ได้แล้วได้
เออ ทำอะไรมา
อย่าเอามือออกไว้เอามือออกไว้ไม่ใช่มือกู ไม่ได้อะ
ทำดีๆดีเป็นดารา
โอ้ยอย่าให้หลุดเฟรมอย่าให้หลุดเฟรม
มิกมันมีพิรุธ
ไม่ได้
โอ้ยหลุดอะมีเขาไปกดไอ้นี่มา กดสิวไอ้กดสิวอุดตัน
น้ำหน้ามันจะแย่ๆหน่อยอ่ะ
เออเขาไปกดสิวอุดตันมา
คือหรอคะ
แต่ว่าตอนนี้
หน้าหน้ามันแบบ
บ่ได้
บ่ได้เลยอ่ะ
แต่อยากไลฟ์ไปคุยกับทุกคนไง
เออก็เลยขอใช้ฟิลเตอร์นิดนึงได้ไหมล่ะแต่ตอนนี้เราไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลยแล้วไหนครับผมก็ขอฝากอ่าซีรีส์
อืม
Ossan's Love ด้วยนะครับใช่ไหมพี่เอิร์ธมา
ใช่ครับ ก็ on air หกมกราคมนี้นะครับผม อยากทุกคนได้ นี่เขาบอกว่า on air on air วันจันทร์ด้วย
ใช่ on air วันจันทร์นะครับที่เอ่อช่อง
เออ
จี เอ็ม เอ็ม ห้าแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดไปใครแบบสะดวกก็ไปดู uncut ได้ที่วิวนะครับเวลาสี่ทุ่มครึ่ง
วิวนะครับผม
ใช่ที่แอปวิว
เป็นไงบ้างทุกคน อ่ะ ฟิลเตอร์ฉันไม่ติด
เข้ามาใกล้ๆก่อน
ติดละ อืม
อืม
มาค่ะ
เอาอันอื่นได้ไหมคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงอะ
ก็คือเอาจริงเล่นเรื่องเนี้ย ไม่สนภาพพจน์ละ
ใช่เหมือนที่ทุกคนเห็นว่าเล่นสุดเบอร์
เพราะว่า โอ้โห ไม่
ไม่ keep อะไรทางนั้น
หนึ่งไม่ห่วงหล่อหนึ่งไม่ห่วงร่างกายสองไม่ห่วง character ไม่ keep character อะไรเลย
ฮะ
ไม่ห่วงเลย หรือว่าห่วงหน่อย
หมายถึงว่า keep character
อ๋อหมาย ถึงว่า keep character ความเป็นดีเอิร์ธไง
keep character ในเรื่อง อ๋อโอเค
แบบไม่ keep character ความเป็นดีเอิร์ธเลยก็คือ
อ่าฮะ
ก็เป็นตัวละครอย่างเต็ม ที่อย่างที่อย่างที่ทุกคนได้ได้ดูไป
I see I see
แต่เดี๋ยวต้องรอดูเต็มๆอีกทีหนึ่งวันที่หกมกราคมนี้นะครับ
อืมอืม ใช่ครับผม
ว่าจะเป็นยังไงในคอมเมนต์กันบ้างนะจ๊ะ
ใช่ก็ฝากติดแฮชแท็กให้ด้วยนะจ๊ะ
ยังไง แฮชแท็ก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 
Ossan's Love
ถ้า ที เอช
T H O S S A N S
ที เอช อืม
T H
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ น่าจะเปิดประสบประสบการณ์ใหม่ๆให้กับทุกคน เพราะว่าเปิดประสบการณ์
ใช่
ใหม่ๆให้กับเอิร์ธมิกเหมือนกัน เพราะว่าอะไร เป็น
ใช่
character ใหม่ที่ไม่เคยได้เล่น
ใช่
เนื้อเรื่องที่แบบแปลกใหม่
ใช่แล้วรู้สึกว่าบทเรื่องนี้ก็จะเป็นแบบให้
แล้วก็
feel comedy แบบเบาสมองแล้วก็
อืม
รู้สึกว่าทุกคนดูได้อะไรเงี้ย
สำหรับวันจันทร์เฮ้ยวันจันทร์อีกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยมันมันแค่
แต่วันอย่างน้อยวันจันทร์ไปทำงานตอนเช้ามาตอนคืนได้ดูหนังดีๆ
เฮ้ย
เออ
ทำงาน
เออ
จะทำงานมันเครียด
ไม่ไม่
เป็นไร
เอา
เออเอ้ยทำงานมันเครียด
เอ้ย มิกมิกมิก
อะไรทำงานมันเครียดอ่ะอันนี้คือทำงานแล้วมันเครียดไง
คีปหน่อยอันนี้เอิร์ธมิก เออ
แล้วก็เลยแบบกลับบ้านมาหาอะไรดูอย่างงี้ก็เปิด Ossan's Love Thailand ดูนะครับผม
เป็นเอามาก
ก็นั่นแหละ
เออ
เออ
แต่ว่าตอนนี้เงินน่ะมีไหม ไม่ให้ไปละใครมองที่ฉันได้ไหม
คนไหนชื่อเอ่งอ๋อไม่มีเอ่งจ้ามีแต่เฮงจ้าแต่ว่าชอบเฮาเฉยๆในเรื่อง
เฮงนี่ เรียกว่าเฮงนี่นะจ๊ะเฮงนี่เฮงนี่
เฮงนี่
ขอทุกคนเรียกเฮงนี่
โปรดทำหัวใจ โอเค
แต่ว่าตอนนี้
หุยวันวันนี้ inter fan เยอะจริง ฝากด้วยนะครับผมคนไทยเข้ามาก็ฝากได้ด้วยนะจ๊ะคนไทยดูดูได้นะจ๊ะ
พอด้วยจ้า ครับผม ครับ
อืม แล้วก็มา
อยากได้ของขวัญก้อนใหญ่เดี๋ยวจะจัดให้ไว้
อยากฟังเพลง อยากฟังเพลงเหรอ
ฟังเพลงเออไม่รู้ว่าเขาจะปล่อยกี่โมงอ่ะเดี๋ยวถ้า ไม่รู้เหมือนกัน
อย่าเพิ่งพูด
ก็ไม่รู้ไง
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ไม่รู้ไง
ไม่รู้เหมือนกันว่าบ่อยเมื่อไหร่ชอบสำเนียงสุพรรณมาก
เออ คนนี้พี่จองนะจ๊ะแม่จ๋าแหวนทองมหารับไว้ได้ไหมอยากให้เจ้าอยู่เป็นคู่ครองใจไม่เหลียวใจใครใจนี้ให้เธอ ขอเพียงให้เธอ นั้นรับรักขอเพียงเวลาไม่นานนะให้คนประจักษ์ว่ารักนะเออ
เออเอาน้ำมาใกล้ๆเดี๋ยวเจ็บคอเลยเด้ ขอ
โอ้ โอ้โอ้โอ้
เรา ใช่แล้วก็เอ่อรอบนี้สิ่งที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งนอกจากพวกเราหรือว่าแบบในเรื่องหรือความ comedy แล้วก็คือพี่ชาคริต
อ๋อพี่ชาคิด
ขอขอฉายพี่ชาคริตเลยว่าแบบทุกคนจะต้อง happy กับการแสดงของเขาแล้วก็จะเห็นเซอร์ไพรส์ในซีนเยอะมากๆอืม
เซอร์ไพรส์อืม อืม คือเขาเล่นเขาก็เล่นเต็มที่สุดสุดตัวของเขาเลยอ่ะ
ใช่ครับแต่แบบเออเก่งเก่งจริงชอบมาก เฮ้ย
อ่ะ
อย่าเงียบ
<laughs>
อย่าอม
มันง่วงอะเด็
ง่วงเหรอ พี่เอิร์ธร้องอีกค่ะคือไม่ให้ปล่อยพี่เอิร์ธนะคะเขาจะให้พี่เอิร์ธร้องไปเรื่อยๆค่ะ
อะไรอ่ะ
มองเป็นต่อเปลี่ยนไปอ่ะก็อ่ะอาจจะมองเปลี่ยนต่อเป็นเป็นต่อเปลี่ยนไปเลยก็ได้
อืม อืม
พี่ชาเคส
อ่าอ่านไม่ออกชาแครพี่ชาแคร พี่ชาคิดเหมือนพ่อเนาะ เหมือนพ่อเรา
ไม่เหมือนไม่คิดเหมือนพี่
เหมือนพ่อพ่อแบบ
ป๊าป๊าเหรอ
ป๊าป๊า
ป๊าป๊าโอเค daddy
เป็นป๊าป๊า
เป็น daddy พี่ชายนี่นี่ฮาว
ไม่เอา
ชุบชุบ already going to on honeymoon ค่ะอ่าอันนี้ you อวดมีเหรอ
<laughs> ว่ามิลเลอร์
you อวดมีเหรอหรือยังไง โมโมมีมิกี่เปอร์เซ็นต์พี่เอิร์ธ
โมโมมีมีกี่เปอร์เซ็นต์โหมันก็ character มีก็จะเป็นค่อนข้างที่จะเป็นเจ้าระเบียบนิดนึงอะไรเงี้ยซึ่งแตกต่างจากตัวจริง เนาะ
กะอี
ก็ ตัวจริงแล้วมีก็จะมีความแบบ joy มาก joy กว่านี้อะไรเงี้ยเออซึ่งซึ่งใน
อ่าฮะ
character โมก็จะมีความ strict เรื่องในเรื่องของการทำงานแล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรเงี้ย
แต่จริงๆฉันก็เป็นคน strict นะจริงๆแล้วอะไม่หรอวะ
แต่ strict ไม่เท่าไง
หรอทำไมฉันรู้สึกว่าฉัน
เออ
strict กว่า
เออซึ่งตัวจริงอ่ะของเอิร์ธอะเมื่อก่อนอันนี้เมื่อก่อนนะเป็นคน strict มากทุกอย่างต้องระเบียบเรียบร้อยบ้านต้องนู่นนี่นั่นแต่พอหลังๆรู้สึกว่าเออเฮียเหนื่อยว่ะ
อืม อืม
เหนื่อยก็เลยรู้สึกว่าพอผ่อนแบบผ่อนความ strict ของตัวเองลงอะไรเงี้ย บ้านก็รกได้เดี๋ยวค่อยเก็บทีหลังอะไรเงี้ยเออ
อือฮึ เออ
หรือว่า
สติ๊ก
ทำงานทำงานอย่างเงี้ยแต่ทำงานยังเป็นเหมือนเดิมก็คือ strict เหมือนเดิม
เขา เขาถามสติ๊กกี่โมงนี่ถามเอิร์ธหรือถามมิกสติ๊กกี่โมง
strict กี่โมง แต่ใน character ของเฮงนั่นก็คือไม่มีความ strict อะไรเลย คือทุกอย่างคือ
อ๋อ
joy entertain ไปหมดอะไรเงี้ย
อ๋ออ๋อ
อืมซึ่งแตกต่างจากเอิร์ธเหมือนกัน แต่สิ่งที่เหมือนกันคือปั๊บปั๊มเป๋อเป๋อ
Do you speak Thai? Yes, because we are Thai.
อืมคือที่เหมือนกันก็คือความซุ่มซ่าม ความไม่ระวังตัวความแบบอะระวังตัวคือเอิร์ธอะเป็นคนที่ในในชีวิตจริงเอิร์ธเป็นคนระวังตัวนะ
อ่า อ่า
แต่ระวังตัวไม่ไม่พอ
ไม่นะ
<laughs> หมายถึงว่าระวังตัวไม่ไม่ไม่ ไม่พออ่ะมันก็เลยกลายกลายเป็นแบบความซุ่มซ่ามอะไรเงี้ยแต่ต่อยเฮงไอเฮงของไอเฮงคือแบบไม่มีความระวังตัวแบบซุ่มซ่ามมันก็ซุ่มซ่ามอย่างนั้นเลยอะไรเงี้ยแต่ของเอิร์ธจะมีความระวังตัวแต่ก็ไม่พอ
อ่าอ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
ใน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 ชีวิตประจำวันอ่ะเออ
อ่า อ่ะ speak English for interfan แปลสิ
Hi
ไม่ใช่อ่าอ่า
huh?
Earth character is Heng.
Yeah
Yes. อ่า he al he always clumsy
he I uh, yeah
clumsy แบบ and don't have a stick อะ you know
don't have stick
conscious something like this เออ
conscious เออ not stick
Keep stay healthy there. Thank you ครับ You too. I can't understand what anything what what are you two saying, but I'm enjoying. Thank you so much. Can't wait to see. Yes, we too. เอาจริงนะ เฮ้ยแก คนไทยไปไหนหมด บ่มีคนไทยเป็น บ่มีคนไทยหรอบอ
ว่ามีคนไทย
มี first อี พี ไหมไม่บอกหรอก
มีปะวะ
ถ้าถ้ามีแล้วเธอจะมาไหมล่ะ
มาดิ
The trailer was so hilarious. Thank you so much.
เพราะว่าเราก็ไม่รู้อีกเมื่อไหร่เราจะได้กันจะจะได้เจอกันแบบนี้
อ่าฮะ
ถูกปะ
มาหานั่นอยู่นี่จ้าพี่ คนไทยเป็นเนี่ยโอ้ยอุ้ยเมื่อกี้มันมันหลุดอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ดีดี
เอาดีๆห้ามหลุดเด้ ฉันอยู่ฉันไป นี่จ้าคนไทยฮะ คนไทย say hi หน่อย คนไทยแคปนะ คนไทยแคปแต่ตอนมีฟิลเตอร์นะขอร้อง
แต่ว่าตอนนี้
What's up? Hello from England. Hello.
Hello
England Earth England.
Hi I love England. I wanna go there. I, I love uh in uh Edinburgh ว่า Edinburgh Scotland.
Edinburgh.
I love Big Ben
อ่า
เออ
อุ้ยอะไร
ทำไม
อะไร
Big Ben I love museum
Why filter?
in England.
Because um my face is already นะ today.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ยไปไหนแล้ว
หกดงฉี่
ชีบ้าพี่ว่ามีเขินวิชาคิดบ้างไหมคะเวลาเขาซีนคู่กัน แกเขินบ้างปะฉันเขินนะเว้ย
เขินนะ
เออเขินเหมือนกัน
เขินที่เขาแบบ
ไม่อยากหันฟิลเตอร์รู้เคยเคยขอโทษ
เขินที่เขาแบบขนาดอายุยังแบบ
ยัง
ยังยังวัยเยาว์อ่ะเข้าใจปะ
เขินที่เขายังแบบเฮ้ย
เขาแบบเขาก็ผ่านมาเยอะเนาะหมายถึงว่าหมายถึงว่าเขาเล่นละครมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ไม่ไม่ไม่ห่วงภาพพจน์ของตัวเองเลยอ่ะเขินความเป็นแบบ
เขาหล่อเนาะ ชา
professional ของเขาอ่ะ
เออเออ
อืม
I see
มันจะอย่างนี้ทำไมอย่างนี้ทำไม รู้น่ะ
โอเคครับก็ขอฝาก Ossan's Love Thailand ด้วยนะครับ มา
ฝากด้วยนะครับ อะไรวะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ลาร้องเพลงลาหน่อยสิ
แต่ว่าตอนนี้เงินน่ะมีไหม
Thank you so much for today. Please stay tuned. Ossan's Love Thailand. Bye bye.
Yeah, thank you so much. Bye bye. Love you.
Bye.